สวัสดีครับบ่ายโมงตรงของวันที่ สิบสาม สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อันนี้ผม เอาพระหลวงพ่อเดิมพิมพ์ปั๊มซ้ำพิมพ์ที่หนึ่ง ว่ากันว่ามีสี่พิมพ์นะครับไม่แน่ใจว่าจะนับกันแบบไหน แต่ว่าหนึ่งในสี่พิมพ์นี้เป็นเป็นพิมพ์ที่ผมที่อยู่ในมือผมนี่นะครับ ซึ่งมีขนาดหน้าตักหรือขนาดองค์เนี่ยเล็ก และก็ เขาเรียกว่าพิมพ์ปลายเท้ากระดก อันนี้ผมก็ดูให้ดูครับอันจะเห็นปลายเท้า เท้าเอ่อเดี๋ยวก่อนเท้าซ้ายครับ เท้าซ้ายเนี่ยจะจะกระดกขึ้นอย่างนี้ ว่ากันว่าเนื้อหามีสองเนื้อหาเนื้อทองเหลืองกับเนื้ออาปังกา ส่วนเนื้ออาปังกานี้ผมยังไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่าเนื้ออาปังกาก็น่าจะเป็นเนื้อที่มี ลักษณะออกสีขาวๆหรือสีเงินๆหน่อย แต่นี่เนื้อที่ผมเห็นนี้เป็นเนื้อทองเหลืองครับ ผมว่าพิมพ์ พิมพ์ปั๊มซ้ำหรือพิมพ์แบบนี้นะครับดูง่ายกว่าทุกพิมพ์ เพราะว่าการปั๊มซ้ำเนี่ยพอปั๊มเสร็จออกมาด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยจะจะเป็นพิมพ์ปั๊ม ส่วนด้านข้างนี้จะเป็นปีก เอ่อถ้าเราแกะแกะกรอบเราจะเห็นว่า มีการแต่งทางด้านซ้ายและขวา อ่าเพราะฉะนั้นวิธีพิจารณาก็เอ่อ อาจารย์หลายท่านก็พูดตรงกันแล้วส่วนตัวผมก็คิดแบบนั้นครับ เพราะว่าการกดพิมพ์เนี่ย เนื้อหาตามริ้วจีวรเนี่ยก็จะก็จะเรียบเรียบเนียนๆแบบนี้แหละครับเพราะว่าอันนี้มันคงไม่ใช่ตะไบ ถ้าตะไบนี่จะแต่งแบบนี้ลักษณะนี้ไม่ได้ คอ หน้า รอยย่นที่หน้าผาก อันนี้ถ้าองค์ที่ติดสวยๆชัดๆเนี่ยก็ ก็เป็นอะไรที่งดงามและก็มีราคาสูง ส่วนส่วนที่ไอ้ที่ไม่ติดนี่ก็ไม่ใช่ว่าเก๊นะครับเพื่อนๆแต่เราเราจะมองกันตรงที่ว่าเออมีการพุทธาภิเษกไหม แล้วก็พุทธาภิเษกไปกี่หมื่นองค์ แล้วก็พระที่อยู่ในมือของเราเนี่ยมันจะอยู่หนึ่งในนั้นไหม อันนี้ต่างหากเป็นที่เป็นตรงที่เราต้องคิดเออเราจะไปใฝ่ฝันแต่องค์ที่มันติดสวยๆเดี๋ยวมันจะ ชาตินี้ทั้งชาติก็จะไม่ได้เอา ก็จะหาไม่เจอเอา เพราะฉะนั้นก็อยากอยากจะให้พิจารณาข้อนี้ด้วยบางทีผ่านตามาผ่านมือมาเห็นมาเออเพื่อนอยากขายให้อย่างเงี้ยครับเราก็คว้าไว้ในมือไว้ก่อน อ่าต่อให้ติดไม่สวยก็ต้องมีไว้ในมือไว้ก่อน อ่าสีเขียวๆเนี่ยฮะเขียวๆนี่เป็นนี่เป็นเป็นลักษณะของพระที่เนื้อถึงเลย เพราะเพราะถ้าทำใหม่ไม่มีสีแบบนี้ก็จะไม่ขึ้นเขียวขึ้นไข่แบบนี้ อ่าส่วนทางทางด้านหน้านี่ผมจะให้มองตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ครับก็จะเห็นเลยว่า มีคราบเขียวเขาเอ่อเขียวฝังลึกลงไปเลย อันนี้ก็เห็นชัดแต่แบบพิมพ์แบบนี้จะไม่มีคราบเบ้าเหมือน เหมือนเอ่อเซียนหลายท่านพูดนะนะเซียนเซียนเซียนหลายท่านพูดจะพูดถึงการหล่อพระเนี่ยจะมีคราบเบ้า อ่าซึ่งว่ากันว่าเขาจะใช้เอ่อมูลของขี้ควายเนี่ยเอาไป เอาไป ยาไว้บริเวณ ตามขอบขอบหรือหรือตามจุดอับๆเพราะว่าถ้าใช้ดินก็จะแตกพอโดนความร้อนก็จะแตก ถ้าใช้ขี้ผึ้งก็จะละลายแต่เขาว่าความเหมาะสมที่สุดเลยก็คือขี้ควายพอพอเวลาพอหล่อไปแล้วเนี่ยก็ ก็จะเกิดคราบเบ้าขึ้นเขาเขาเรียกว่าคราบคราบเบ้าหรือคราบขี้ควายนั่นแหละครับในความในภาษา ภาษาพระจริงๆแต่ภาษาพระใช้เนี่ยเป็นภาพเบ้า อันนี้พิมพ์ปั๊มเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีคราบแบบนั้น อันนี้เป็นความงดงามโดยรวมครับเดี๋ยววันหลังผมจะเอามาแกะกรอบแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ดูทั้งองค์ปลายคลิปแล้วครับสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ